ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับอยู่ผม Maek ammer แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการเล่นไปเรื่อย EP ที่ 72 มั้งครับแล้วนี้เราก็อยู่กันในเกมโรงพยาบาล13 กันในครั้งที่ 2 กันแล้วนะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้ว เรา งงกันอยู่นานซึ่ง ผมก็มาเล่นนอกรอบนิดหน่อยฮะ นี่ครับมันจะมี กระดาษไอ้สมุดอยู่ตรงเนี้ย ซึ่ง ผมต้องใช้วงกลมนั่นแหละฮะ และไอ้รหัสเนี่ยผมได้ขายวิญญาณกับโฆษณาในเนี้ยครั้งหนึ่งละ2011 C C นี่ครับแค่นั้นแหละครับ เชี่ย ลูกกุญแจไม่รู้ใช่กับกุญแจตัวไหนว้าวขออภัยในเสียงรบกวนครับมันเป็น ผมถ่ายในตอนกลางคืนมันก็เลยมีเนี้ย ลูกกุญแจไม่ชื่อกับลูกกุญแจตัวไหนโอเค แต่ก่อนอื่นเลยเราได้กุญแจมาแล้วตัวนี้มันล็อกอยู่ลองมาไขดูดิ นี่เฮ้ย บัตร ID ด็อกเตอร์ไปใส่อ่ะ <laughs> นี่หยอกหยอกหยอกน่าจะใช้กุญแจประตู อิเล็กทรอนิกส์โอ้อ่านยากกี่วันที่สอดคล้องกับสิทธิ์บางอย่างโอเคช่างมันเถอะ และอีกอย่างหนึ่งครับมันมีเขาเรียกอะไรวะ เนี่ยโอ้ขออภัยมีเสียงรบกวนจริงๆเนี่ยฮะ มันจะมีรูปปั้นพระพิฆเนศอยู่มั้งเนี่ย <laughs> ซึ่งผมมองไม่เห็นจริงๆผมเอาไอ้สีแดงเนี่ยใส่ละเรียบร้อยแล้วแล้วโอเคเราไปใน ห้องประตูอิเล็กทรอนิกส์ของด็อกโดยบัตรด็อกเตอร์ไปกันดีกว่าไปกันเลยอ่ะ โอเค map น่าจะใหญ่น่าดูไปดูดิ อย่า บทที่2ล้างบาป โอเคนี่คืออะไรอ่ะ เสื้อเชิ้ตเปื้อนดูมันเต็มไปด้วยตัวหนังสือสกปรกเกินอ่านบ่ออกอ่ะ อ่านบ่ออกจริงๆห้องอาบน้ำดิ ดีที่กูวางโทรศัพท์เล่นนะไม่งั้นกูตกใจ โอเคครับผมเข้ามาเลยแล้วในห้องอาบน้ำมีตัวเลข6891แล้วก็มืดเกินไปฉันมองไม่เห็น มืดเกินไปฉันมองไม่เห็นอะไรเลย สวิตช์ไฟ อะไรเนี่ย ที่แท้ก็แค่หุ่นไอ้เหี้ยกูตกใจหมด ผมขอกลับหลังหูดูแป๊บนะ ผมขอกลับโทรศัพท์ดูแป๊บนึง ฉัน จึง อะไรเนี่ยมองเห็นอะไรฉันจึงมองเห็นอะไรวะ มองเห็น31ได้ป่ะ ช่างมันก่อน ถูกงัดจนพังเปิดไม่ได้ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ห้องอาบน้ำเปิดให้บริการผู้ป่วยหลัง สองทุ่มสามสิบ เอ๊ สองทุ่มสามสิบ เลขโรมันด้วยเหี้ยกูดูไม่ออกขอไปดูห้องอื่นให้มัน ทำไมถึงมีหุ่นมากมายในโรงพยาบาล ไอเนี่ยน่ะทำไมหุ่นมีหุ่นจำลองที่นี่เอามาอ่านดีกว่า เรื่องอ่านนี่ขอให้บอก ห้ามนำสิ่งแปลกปลอมใส่ในเครื่องซักผ้าห้ามนำของที่ใช้กับเครื่องซักผ้าออกมาฮะ ห้าเสื้อสกปรกให้ใช้ผงซักฟอกขจัดคราบเข้มข้น 40G ห้ามใช้มากหรือน้อยเกินไปโอ้ฟัก โอเค เปิดไม่ได้ติดอยู่ โอเค ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรติดนะ โอเค ล็อกอยู่ใช้งานไม่ได้อะระบายระบาย โอ้ มีรหัสอีกต่างหากกูเห็นรหัสแล้ว 6891ไม่บอกไม่รู้เลย6891กรอกผิดพลาดอ้าว ชิบหายแล้ว1689เราดูลองดู1689 1689ไม่เพราะแม่งเขาเรียกอะไรว่ามันกลับหลังกลับหัวอยู่อะ มือหุ่นนะ มือเทียมมีรูที่ข้อมือ อะไรอีก เสื้อผ้าขาดดูเหมือนถูกของมีคมเจาะทะลุนะ โอเคหมดแล้วใช่ไหม โอเคเราไปห้องต่อไปกันเลย เอ๊ะ ทำไมมีที่นี่มีรูปปั้น นั่นดิ โอเคขึ้นไปข้างบนดีกว่า สภาพข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะมีทางไปอีกหรือ กำลังใช้อะไรครับ ล็อกแล้ว ไม่มีสิทธิ์ <laughs> มึงจะพกกันทำไมเนี่ยด็อกเตอร์เสียวเลย อ่ะไอ้นี่ได้ปะ สิทธิ์ไม่เพียงพอสินะ บนเชือกมีร่องเหล็กอะไรวะ กุญแจนี่ ล็อกแล้วใช่ไหม ก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมฟักแม่ง งั้นเราไปห้องอาบน้ำกันดีกว่า ข้างบนก็ ต้องแสดงว่าต้องหา ID card เดี๋ยวนะ ห้องนี้น่าจะมีปริศนาอยู่นะ อย่าบอก นะ อย่าเชียวนะ อ้าว แล้ว พุงป่องเหมือนอิ่มเกิน ใช่เวลาเนี่ย อ่ะเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ ฮัลโหล เก็บดิเฮ้ย เก็บ โอเคงานฝีมือสีม่วงสัญลักษณ์แปลกๆว่าอยู่ดูไม่อร่อยดูไม่คืออร่อยคืออะไรวะหุ่นเนี่ย ถ้ามีหุ่นเยอะๆเราก็ต้องเอาหุ่นไปไว้กับหุ่นดิ จริงปะ โอเค เหลืออีก2อัน นี่อันหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นหุ่นก็ต้องเอาไปไว้กับหุ่น จริงปะ ซักแม่ง ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ซักล้างตับฟัก โอเค มีตวงด้วยวะ ขาดถ้วยตวงอ้าวฟักไม่ ไอหมาเวนก็อย่าเห่าสิฟะ ไม่เคยเห่ากันนี่ ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ซักล้าง ขาดอุปกรณ์นี่เหรอ ต้องได้ทำอุปกรณ์ไม่นอนแล้วครับจ้าเนี่ยโอ้โหฟักเนี่ย แผ่นหินแผ่นที่ทำจากหินดูแผนที่แป๊บ เราจะไปห้องอาบน้ำถึงชั้น 3F เราใช้ ถึงชั้น 3F ซึ่งข้างบนมันเป็นชั้น 2F เราไปไหนไม่ได้เว้ย ตับฟัก บันไดตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ มันล็อก ทำไมวะอะไร เดี๋ยว ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีคอนเทนต์แล้วไม่ใช่เหรอ หรือมันครบแล้วอะ ตู้ปั้นพระพิฆเนศน่าจะมีอะไรวะ อะ อี เออ น่าจะตกหล่นจริงๆนั่นแหละ ผมว่านะมันต้องใกล้เคียง กันใช่มั้ง นี่น่าจะใกล้สุดละ